สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอัปเดตข่าวเที่ยงวันวันนี้ครับ กับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับผู้มีบัตรเดิมครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม โทรเช็คยอดเงินมีเงินเข้านะครับ แต่ว่ารู้สึกงง ก็บอกว่าข่าวเขาบอกว่าการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี่เมษายนเนี่ยให้ไปใช้สิทธิ์ใหม่ ทางบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด แต่มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่าโทรเช็ควงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมเนี่ยมีเงินนะ ก็รู้สึกงง ทำไมจึงมี เออแล้วจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจครับวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมมีนะครับถ้าโทรเช็ค ส่วนจะใช้ได้กับร้านค้าแล้วร้านค้าเอาเงินจากบัตรเดิมได้หรือเปล่านั้น อันนี้ต้องไปเช็คข้อมูลดูอีกครั้งกับร้านค้านะครับ แต่ถ้าโทรมีแน่นอนวงเงิน ที่เขาแจ้งในบัตรเก่า นะครับ ก่อนที่จะไปพูดกันในรายละเอียดเรื่องนี้ครับก็แจ้งข่าวก่อนนะครับ วงเงินกดเงินสดที่เหลือในบัตรเก่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับเขาให้ใช้ได้ถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหกนะครับโดยไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการวงเงินกดเงินสดเอาไปซื้อสินค้าก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีวงเงินถึงร้อย นะครับมีวงเงินเต็มจำนวนร้อยมีวงเงินเต็มจำนวนสองร้อย สามร้อยอะไรทำนองนี้ อันนี้ไปกดเป็นเงินออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้กดเป็นเงินสดออกมาได้ถ้าในวงเงินเต็มร้อย สองร้อย สามร้อยแต่ถ้ามีวงเงินไม่เต็มส่วนที่ไม่เต็มร้อยนั่นให้เอาไปซื้อของกับร้านค้านะครับก่อนหน้านี้นี่สามารถโอนได้นะครับวงเงินไม่เต็มร้อยนั่น ถ้าเราไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยแล้วก็กด ทำรายการโอนโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของตัวเอง หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของลูกหลานญาติมิตร เสร็จแล้วก็ไปขอกันคืนอันนี้ก็ทำได้ในเดือนก่อนๆในเดือนมีนาคมทำนองนี้ยังทำได้อยู่ แต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปไม่สามารถโอนนะครับ ไม่สามารถโอนเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมมาเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะ เวลาเสียบบัตรเข้าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยกดรหัสผ่านมันจะมีเมนูสำหรับกดทำรายการแค่สองอันก็คือกดถามยอดว่ามีเงินวงเงินที่จะกดเงินสดอยู่ในบัตรมีกี่บาทนะครับ กับกดถอน ซึ่งแน่นอนการถอนจะต้องถอนร้อย สองร้อย สามร้อยอะไรทำนองนี้ถอนเป็นจำนวนเต็ม ถอนจำนวนวงเงินที่ไม่ถึงร้อยเนี่ยคงถอนไม่ได้เพราะฉะนั้น จึงโอนไม่ได้นะครับมันไม่มีรายการให้กดโอนมีเฉพาะรายการถามยอดกับถอนนะครับ ถอนได้เฉพาะร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับส่วนรายการบัตรเก่ามีเงินสด มีเงินที่จะกดเงินสดในบัตรเก่าแต่ไม่ถึงร้อยนั้นให้เอาไปซื้อของกับร้านค้า ที่เขาร่วมโครงการนะครับแต่ว่า ยังมีเงินเข้าบัตรเก่าอยู่นะครับวงเงินสิบแปดเมษายนสิบแปดพฤษภาคมเงินคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับตามรอบบินรอบบินกุมภาที่จ่ายไปแล้วจะมาคืนสิบแปดเมษายนรอบบินมีนาที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟไปแล้วไม่เกินสามร้อยสิบห้าเนี่ยจะได้คืนประปาร้อยไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้า สิบแปดพฤษภารอบบินมีนาที่เรากำลังจ่ายค่าไฟค่าน้ำกันอยู่ได้คืนสิบแปดพฤษภานะครับส่วนรอบบินกุมภาได้คืนสิบแปดเมษายนยังกดเงินสดได้นะครับบัตรอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ทีนี้มาดูการกดโทรเช็คยอด กดถามยอดเงินคงเหลือทำนองนี้นะครับโทรเช็คยอด วงเงินที่ใช้ได้เนี่ยเขาโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เมื่อกดโทร กดหมายเลขนี้แล้วแล้วกดโทรออกถ้าโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่นะครับ ถ้าจะทำรายการสอบถามรายละเอียดระบบอัตโนมัติกับ วงเงินสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่เงินเข้าทางบัตรประชาชนให้กดหนึ่งก่อนแล้วฟัง แล้วทำรายการไปตามรายการที่เขาบอกนะครับ ส่วนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าบัตรเดิมก็ยังโทรได้นะครับโทรหมายเลขเดียวกันนี่แหละ กดศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วกดโทรออกพอกดโทรออกโทรติดแล้วฟังสักครู่ จากนั้นกดสอง จากนั้นเราจะทำรายการเช็คอะไรเราก็ ทำตามที่ระบบเขาบอกครับ สำหรับวันนี้สี่เมษายนเที่ยงตรง มีเรื่องที่น่าแปลกๆแล้วงง ก็คือ วงเงินรูดซื้อสินค้าสองร้อย สามร้อยในบัตรสวัสดิการรัฐใบเดิมถ้าโทรเช็คยอดดูยังมีครับเดือนนี้ยังมี วันนี้วันที่สี่เมษายนนะครับลองโทรเช็คยอดดูดูคลิปนี้เสร็จแล้วลองไปโทรลองไปโทรดูนะครับ วิธีโทรเช็คยอดบัตรเก่าก็คือกดหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วกดโทรออกโทรติดแล้วฟังสักครู่ กดสองครับ ฟังสักครู่กดสามครับ ฟังสักครู่กดสองจากนั้นระบบ จะบอกให้กด จากนั้นระบบจะบอกให้กดเลขสี่หกตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือกดเลขประชาชนสิบสามหลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็เลือกทำตาม เราก็เลือกทำตามอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้บัตรเก่านะครับพอทำตามเสร็จระบบจะบอกให้กดรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตรหกหลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็ทำตามระบบก็จะแจ้งยอดเงินมาเขาจะบอกว่าวงเงินที่ท่านได้รับสามร้อยบาท วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้สามร้อยบาทเขาว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนใครที่เคยได้เดือนละสองร้อยบาทบัตรเก่านะครับระบบก็จะแจ้งขึ้นมาว่า วงเงินที่ท่านได้รับสองวงเงินที่ท่านได้รับสองร้อยบาท วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้สองร้อยบาท ก็ลองโทรดูนะครับมีเงินในบัตรจริงๆแต่ว่าจะเอาไปใช้กับร้านค้าแล้วร้านค้ารับเงินจากบัตรนั้นได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าโทรดูมันมีจริงๆครับ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม โทรเช็ควงเงินในบัตรเดิมจะมีร้อยครับ วิธีโทรก็คือกดหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าครับ เบอร์เดียวกันกับโทรเช็ควงเงิน ยอดซื้อสินค้านี่แหละครับเสร็จแล้วก็โทรออกครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าโทรออกโทรติดแล้วฟังสักครู่กดสอง ฟังสักครู่กดสาม ฟังสักครู่กดสามจากนั้นทำตามระบบที่เขาบอกเหมือนที่อธิบายเมื่อกี้ ระบบจะบอกให้กดเลขสิบหกตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือกดเลขประชาชนสิบสามหลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็เลือกทำตามอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จากพอทำตามแล้วระบบจะบอกให้กดรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตรหกหลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็กดและทำตาม ก็จะแจ้งยอดเงินมาว่าวงเงินที่ท่านได้รับหนึ่งร้อยบาทค่าก๊าซหุงต้มนะครับ วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้หนึ่งร้อยบาทลองโทรดูนะครับมีจริงๆในบัตรเก่า ค่าโดยสารอันนี้เราจะยกตัวอย่างรถไฟนะครับแต่จริงๆแล้วมีทั้งรถเมล์คสมกก็มีห้าร้อยรถบขสก็มีห้าร้อย อันในคลิปนี้เราจะโทรรถไฟห้าร้อยให้ดู จะจะบอกวิธีโทรรถไฟ กดโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าครับ แล้วกดโทรออกครับ เมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่ กดสองครับ แล้วฟังสักครู่แล้วกดสามครับ แล้วฟังสักครู่แล้วกดหกจากนั้นระบบจะบอกให้กดเลขสิบหกตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามด้วยหมายสี่เหลี่ยมหรือกดเลขประชาชนสิบสามหลักตามด้วยหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ทำตามอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จากนั้นระบบจะบอกให้กดรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตรหกหลัก ตามด้วยหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำตามระบบก็จะแจ้งมาว่า วงเงินที่ท่านได้รับห้าร้อยบาท วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้ห้าร้อยบาทนี่แหละครับคือค่ารถไฟบัตรเก่าถ้าลองโทรเช็คดูจะมีวงเงินในบัตรมีจริงๆครับ แต่การโทรเช็คยอดในบัตรมีจริงๆแต่ใช้ได้หรือเปล่าอีกเรื่องครับ ก็ สำหรับ เราทำคลิปนี้เสร็จเราก็จะเดินทางเอาบัตรญาติพี่น้องนี่ ให้พาญาติพี่น้องไปเลยเราจะพาญาติพี่น้องของเราไปถือบัตรเก่าแล้วไป เช็คกับร้านค้าว่ามันจ่ายได้ไหม ได้ไม่ได้เดี๋ยว จะมาทำคลิปบอกอีกครั้งนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องใช้ได้ไม่ได้ไปอีกเรื่องหนึ่งตรวจสอบกันก่อน แต่ว่าเรื่องโทรแล้วมีเงินเนี่ยมีจริงๆครับ สวัสดีครับ